ตอนนี้นะครับเราเข้าโรงแรมมาแล้วนะครับก็ตอนนี้ติด6ดาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า6ดาวนะครับเมื่อเราเข้าโรงแรมมาแล้วนะครับจะมีตำรวจโผล่ออกมาหรือเปล่าตอนนี้เสียง CJ พูดแล้วนะครับว่าให้ออกมานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตำรวจออกมาหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีนะครับเพราะว่าที่ผมเคยเล่นเนี่ยมันมีนะตำรวจแบบพรวดออกมานะ ซึ่งวาร์ปในโรงแรมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตำรวจจะออกมาหรือเปล่า โอเคชั้นนี้โล่งนะครับไม่มีนะฮะ อ่ะชั้น2ไม่มี โอเคครับไปเคลียร์ เอ๊ะไม่มีนะครับไม่มีนะครับ โป๊ะไม่มีห้องนอนไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องนั่งเล่นห้องนอนไม่มีนะครับ แต่ได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียงตำรวจคุยกันข้างนอกนะครับ มาครับมาครับมาแล้วครับมาแล้วหนึ่งนะฮะ2 3 4 5ไม่ตายด้วยโอ้โหโอ้โหมายกขยงมาเลยครับมาให้หมดเลยครับมาให้หมดเลย โอ้โหมาไม่ยั้ง มันมายังไงวะเนี่ย เออว่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คนแล้วมันโผล่มาจากห้องนี้ ห้องนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย แต่ที่แน่ๆมันเป็นห้องน้ำนะครับคือมันไม่มีใครอ่ะพูดง่ายๆตำรวจมันโผล่มาได้ยังไงวะนะ เออกูละงง สรุปก็คือ6ดาวนะครับเมื่อคุณหนีเข้าโรงแรมคุณไม่รอดนะครับโดนตำรวจเช็คนะครับ เขาตามเช็คดูสิ เลือดเนี่ยกับเลือดหมูสด ไม่มีนะจ๊ะ ไม่มีนะไม่มีตำรวจนะเคลียร์นะตรงนี้ เฮ้ยมาครับมาแล้วครับ2คน2คนหนีครับหนีคนหนึ่ง3คน4คน5คน6คนเก็บ6นะครับเอาละครับ โล่งเชีย เอาเป็นว่าสรุปก็คือ6ดาวนะครับเจอตำรวจนะฮะ ถึงแม้ว่าคุณจะหนีเข้าโรงแรมก็ตามนะครับคุณโดนตำรวจเล่นแน่นอนก็อยู่ที่ว่า skill คุณจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า แต่เอาเป็นว่ามันมาไม่ต่ำกว่า6คนแน่นอนนะครับ